โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนธันวาคมปี 2023 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 6 เดือน มีนาคมปี 1997 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ ของขวัญสำหรับชิปจยานตี หยุดตรากตรำและแกว่งไกวอยู่ในชิงช้าแห่งความรัก วันนี้พ่อชีว่าตัวท่านเองได้มาที่จะเฉลิมฉลองวันเกิดของตัวท่านเองอยู่กับลูกๆจากทั่วทุกทิศทาง โชคของลูกๆนั้นแสนจะยิ่งใหญ่ที่พ่อเองนั้นได้มาที่จะพบปะกับลูกๆและฉลองอยู่กับลูก ผู้คนในโลกนั้นเรียกหาอยู่อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ เมื่อไหร่ท่านจะมา เมื่อไหร่ท่านจะมา ท่านนั้นจะมาในรูปแบบใด แล้วพวกเขานั้นก็ปลุกเรียกบาบาในหนทางเช่นนี้ ในขณะที่พ่อเองนั้นได้มาที่จะเฉลิมฉลองอยู่กับลูกๆ แม้ในความฝันของลูก ลูกก็ไม่เคยมีความคิดถึงฉากหรือภาพเฉพาะพิเศษเช่นนั้น อย่างไรก็ตามลูกๆทั้งหลายได้วิ่งมาที่นี่ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองอยู่ในรูปแบบที่มีตัวตนของลูก พ่อยินดีที่ได้เห็นลูกๆจากทั่วทุกทิศทาง และพูดว่าว้าว ลูกๆซาลิแกรมของพ่อ ว้าว ลูกๆซาลิแกรมของพ่อ ว้าว ลูกๆของพ่อ ผู้ที่ได้ชุบเลี้ยงรูปแบบที่มีตัวตน และจะมาเป็นเทวดานางฟ้า ผู้ที่ต่อมาจะมาเป็นเทพ ว้าว ว้าว มีความแตกต่างอันกว้างใหญ่เช่นนั้นระหว่างลูกๆทั้งหลาย ลูกๆที่มีความรู้ของพ่อและลูกๆที่กราบไหว้บูชาของพ่อ ผู้กราบไหว้บูชานั้นมีความสุขมากๆ เมื่อพวกเขานั้น มีผล ในความรักและการกราบไหว้บูชาของเขาชั่วคราวบางอย่าง พวกเขานั้นร้องเพลงว้าวว้าวว้าวอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ในขณะที่ลูกๆดวงญาณที่มีความรู้นั้นไม่เพียงแต่ได้รับผลชั่วคราวบางอย่าง แต่ลูกๆนั้น ได้รับมรดกเต็มๆจากพ่อ และมาเป็นคนผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นได้รับการเติมเต็มไปด้วยการบรรลุผลทั้งหมดและคงอยู่อย่างเป็นอิสระตลอดเวลาจากการต้องทำงานหนักในชีวิตบรามินของลูก ในชีวิตบรามินนี้ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่เติมเต็มไปด้วยสามความสัมพันธ์ของผู้ประทาน ผู้ประทานโชคและผู้ประทานพร ดังนั้นลูกนั้นอยู่ในความเพลิดเพลินทางจิตวิญญาณโดยปราศจากการต้องเพียรพยายามใดๆให้จดจำพ่อในรูปแบบของผู้ประทานแล้วลูกนั้นจะมีความซาบซึ้งในการมีสิทธิ์ทางจิตวิญญาณ จดจำท่านในรูปแบบของครูแล้วลูกนั้นก็จะมีความซาบซึ้งในโชคของการอยู่อย่างเป็นนักเรียนพระเจ้า สัตกุรูกำลังทำให้ลูกเคลื่อนไหวไปด้วยพรในทุกๆชั่วขณะ คำสั่งที่สูงส่งสำหรับทุกสิ่งที่ลูกทำเป็นพรจากผู้ประทานพร ให้คงอยู่อย่างเติมเต็มไปด้วยการบรรลุผลเหล่านี้ทั้งหมดแล้วลูกก็จะเป็นอิสระจากการต้องทำงานหนัก คติพจน์ในวันนี้ ความเบาและละเอียดอ่อนในสติปัญญาของลูก รูปแบบของความเบาและละเอียดอ่อนในสติปัญญาของลูกเป็นบุคลิกภาพที่สวยงามที่สุด อัจฉะโอมชานติ